เป็นแบบนมผสมใส่นมข้นหวานข้นจืด แต่ว่าจะมีลูกค้าที่มาขอว่าแบบขอแบบเอาไม่ใส่นมข้นหวานไม่ใส่นมข้นจืดบางคนไปไม่เป็นเลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันได้เมนูที่อร่อยๆตามนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่มาแชร์เมนูกาแฟสดนะคะ ก็เป็นเมนูกาแฟสด เก้าสิบหก ออนค่ะ แต่ว่าในคลิปวันนี้จะไม่เหมือนคลิปที่ผ่านๆมา เพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะอยากจะได้สูตรที่แบบว่าเวลาที่เราชงโดยที่เราไม่ใช้นมข้นหวานนะคะ ว่าถ้าเราไม่ใช้นมข้นหวานหรือว่าไม่ใช้นมผสมเนี่ยแล้วเราจะทำให้กาแฟอร่อยๆอะค่ะ เราจะมีสูตรในการชงยังไงนะคะ ก็เรียกว่าสำหรับบางท่านนะคะ เรียกว่าใช้น้ำเชื่อมอย่างเดียวเลย ว่างั้นใช้แค่น้ำเชื่อมกับนมสดอย่างเงี้ยเนี่ยก็เลยว่าโอเคก็เดี๋ยวเน่มาแชร์สูตรให้นะคะ ว่าเราจะชงยังไง ให้เราได้มาเป็นเอสเพรสโซ่ Americano คาปู latte มอคค่าที่แบบว่าอร่อยๆ โดยที่ว่าเราไม่ได้ใช้นมข้นหวานหรือว่านมผสมเลย เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ วันนี้ค่ะเราจะทำห้าสูตรเมนูเลยนะคะ มีเอสเพรสโซ่ Americano คาปู latte แล้วก็มอคค่าเย็นเป็นสูตร เก้าสิบหก ออนก่อนนะคะสำหรับกาแฟเย็น เก้าสิบหก ออนนะคะ แน่นอนค่ะเราก็จะต้องใช้มาเป็นด้ามชงน้ำไหลสองทางแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นบาสเกตสำหรับเอ่อสองช็อตอย่างนี้นะคะ เรียกว่าใส่กาแฟได้สองช็อตส่วนกาแฟที่เราจะใช้วันนี้ค่ะ ด้วยความที่เป็น เก้าสิบหก ออนนะคะเนี่ยก็เลยจะใช้เป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวเบอร์สี่ Italian Roast นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชงกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับกาแฟสูตรแรกนะคะ เอสเพรสโซ่เย็น เอสเพรสโซ่เย็น เดี๋ยวนี้จะดึงน้ำกาแฟมาที่สี่ออนค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำกาแฟกันเลยเนาะ เราดูสายกาแฟนะคะว่าเราได้สายกาแฟอย่างที่เราต้องการนะคะ กาแฟแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะไหลเร็วกว่านี้ไหลช้ากว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่นั่นหมายความว่าเราจะต้องได้สายกาแฟที่ค่อนข้างเหมือนกันทุกแก้วนะคะ อย่างของเน่ก็คือประมาณนี้ค่ะไหลเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเน่ก็เซตเอาไว้ที่สี่ออน ในระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยค่ะสำหรับสูตรวันนี้เราจะทำเป็นแบบหวานปกตินะคะ ก็คือเน่จะใช้น้ำเชื่อมมาค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็น้ำเชื่อมที่เราใช้นะคะเน่ใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดานี่แหละค่ะนะคะ ก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แต่นี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบมากนะคะ เรียกว่ากำลังคือหวานกำลังแบบกลมกล่อม อ่าใส่มาแล้ว ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วเราก็จะต้องมีนมสดค่ะเนี่ยก็เลยใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะของเมจิธรรมดาเนี่ยแหละค่ะนมสดเราจะใส่มาที่ หนึ่งออนครึ่ง หนึ่งออนครึ่งถึงสองออนได้นะคะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะหนึ่งออนครึ่ง กาแฟเราได้แล้วนะคะที่สี่ออนค่ะเนี่ยก็ใส่ลงมาเลยค่ะ คนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเมนูแรกค่ะเอสเปรสโซ่เย็นนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะคะเป็น Americano เย็นค่ะ Americano เย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟมาสามออนนะคะ นี่ก็กดเลยดึงออกมาสามออน ดูนะคะใส่กาแฟเราก็คือจะต้องแบบว่านิ่งๆอย่างเงี้ยนะคะทุกแก้ว อ่ะเดี๋ยวเรารอให้ได้กับน้ำกาแฟมาสามออนค่ะ น้ำกาแฟเราได้มาแล้วนะคะสามออน Americano เหมือนเดิมนะคะเนี่ยก็จะทำมาเป็นแบบหวานปกติก็คือเราจะใส่น้ำเชื่อมมาประมาณสัก ยี่สิบมิลลิลิตร ถึงหนึ่งออนได้นะคะเดี๋ยวแก้วสูตรนี้เนี่ยขอเป็น ยี่สิบมิลลิลิตร ทุกสูตรละกันนะคะก็เป็น ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะใส่มาเลยนี่ก็ใส่มา แต่ว่าถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็คือปรับสูตรเอาได้นะคะเสร็จแล้ว Americano คือกาแฟดำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเติมเป็นน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าเอาเป็นอุณหภูมิปกติได้เลยนะคะใส่ลงมาให้ถึงอกหกออนค่ะ เติมน้ำเปล่าลงมาจนครบหกออนเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครเอาไม่หวานเลยก็ไม่ใส่น้ำเชื่อมแล้วก็เติมลงมาให้ได้หกออนเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ Americano เย็นแบบหวานปกตินะคะ ค่ะแก้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคาปูชิโน่เย็นกันพอเป็นคาปูชิโน่เย็นปุ๊บหมายความว่าเราจะต้องมีฟองนมด้วยนะคะพอมีฟองนมก็ทำฟองนมก่อนเลยค่ะพอลูกค้าสั่งคาปูชิโน่เย็นปุ๊บทำฟองนมไว้เลยเนี่ยก็จะมีตัวเหยือกปั๊มฟองนมนะคะแล้วก็เทนมสดใส่ลงไปค่ะประมาณครึ่งเหยือกค่ะ แล้วเราก็เอาที่ปั๊มเนี่ยค่ะ ปั๊มเลยค่ะ นะคะแป๊บเดียว เราก็ได้ฟองฟูๆอย่างนี้เอาเขาไปแช่เย็นก่อนนะคะแช่เย็นหรือใส่ถังน้ำแข็งก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาทำกาแฟกันค่ะ คาปูชิโน่เย็นเราจะดึงน้ำกาแฟที่สามออนนะคะ ใส่กาแฟเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ ก็น้ำกาแฟสามออน ในระหว่างที่เรารอกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมเลยค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออน พอน้ำกาแฟสามออนนะคะ นี่ก็ใส่น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร เท่าเดิมค่ะ อันนี้แบบหวานปกติแบบ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่นะคะ ใส่ลงมาเลย นมสดค่ะ นี่จะใส่มาที่สองออนนะคะ อ่ะ ก็เทนมสดลงมาสองออน นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันก่อนนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเราได้กาแฟมาเนี่ย เรากาแฟมาผสมเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเสิร์ฟแบบแยกชั้นให้ จะได้แบบเผื่อเป็นไอเดียสำหรับบางท่านไปด้วยเลยนะคะ นี่ก็ใส่น้ำแข็งรอเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราได้นมกับน้ำเชื่อมเสร็จแล้วใส่น้ำแข็งรอ กาแฟตัดที่สาม สามออน ก็มาเทใส่เลยค่ะ เติมน้ำแข็งนิดนึง ฟองนมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตั้งแต่ตอนก่อนทำกาแฟค่ะ เห็นไหมคะ แช่แป๊บเดียวเอง ได้มาเป็นฟองเนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็หย่อนเลยค่ะ นี่ก็เป็นเมนูคาปูชิโน่เย็น คาปูชิโน่เย็นเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปก็เป็นลาเต้เย็นค่ะ ลาเต้เย็นเดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟมาที่สองออนนะคะ ใส่กาแฟเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมนะคะ ในระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟค่ะ ลาเต้เย็นก็คือ สูตรหวานปกตินะคะ เนี่ยก็จะใส่น้ำเชื่อมเหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่นะคะ ใส่ไปเลย นมสดค่ะ นมสดเราจะใส่มาประมาณ สามออนครึ่งถึง สี่ออนนะคะ ได้เลย เนี่ยก็เลยใส่มานมสด ใส่มาที่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี่นะคะ ก็คือเหยือกเหยือกฟองนมอันเนี้ยค่ะ อันนี้ถ้วยถ้วยตวงพลาสติกอันนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร พอดี เนี่ยก็คือใส่มา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่มา แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ลาเต้เย็นถ้าเราจะเสิร์ฟแบบว่ารวมกันเลยก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเทกาแฟมา แล้วก็ใส่แล้วก็คนเติมน้ำแข็งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเสิร์ฟแบบเป็นชั้นให้ดูนะคะ ก็คือพอเราเติมน้ำแข็งเสร็จแล้ว เราก็เอากาแฟสองออนที่เราได้เนี่ยค่ะ ค่อยๆเทลงไปเลย อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลาเต้เย็นหวานปกตินะคะ ค่ะเมนูสุดท้ายนะคะ ที่เราจะทำกันก็คือจะเป็นมอคค่าเย็นค่ะ มอคค่าเย็นนะคะ เราจะใช้น้ำกาแฟมาที่สามออนค่ะ เราได้น้ำกาแฟมาแล้วนะคะที่สามออนค่ะ ทีนี้เมนูมอคค่าเย็นนะคะ แน่นอนค่ะมอคค่าเย็นคือเมนูกาแฟที่เราจะต้องมีโกโก้หรือมีช็อกโกแลตผสมด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นแบบไม่มีนมข้นหวาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะเอาผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee เราเนี่ยนะคะ ใส่ลงมาผสมในกาแฟเลยค่ะ ก็คือจะใช้มาอยู่ที่ประมาณแค่ครึ่งช้อนตวงเนี่ยนะคะ ครึ่งช้อนตวงแค่นี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าน้ำกาแฟเราร้อนอยู่แล้ว เราก็ เอาน้ำกาแฟเนี่ยค่ะ ละลายผงโกโก้เลย นี่ แล้วก็โกโก้ตัวนี้คือเขาเป็นโกโก้ที่แบบละลายง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าของใครที่แบบบางยี่ห้อที่ละลายแบบว่าละลายยากนิดนึง เราอาจจะผสมน้ำร้อนก่อนก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ก็คือเนี่ยเราสามารถที่แบบใส่กาแฟแล้วก็ ละลายได้เลยเนี่ยค่ะ ก็ละลายโกโก้หมดละ เสร็จแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หวานปกติของเรานะคะ เราจะใช้ที่น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่ก็เอามาผสมเลยนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่ค่ะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ เติมนมสดรสจืดค่ะ ให้ได้หกออน ซึ่งใส่มา นิดนึง เห็นไหมคะ ได้ละ แล้วเราก็ ใส่แก้วได้เลยค่ะ ท็อปหน้านมสดนิดหน่อยนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูมอคค่าเย็น เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็ เห็นไหมคะว่าอันนี้เราก็จะได้มาเป็นเมนูกาแฟที่เราไม่ได้ใช้นมผสมหรือว่าไม่ได้ใช้นมข้นหวานเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่า เอ๊ะ พอเราใช้เป็นน้ำเชื่อมกับนมอย่างเดียวเนี่ย กาแฟที่เราได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมตั้งแต่เอสเพรสโซ่เย็นกันเลยนะคะ อืม ก็โอเคนะ คือเขาจะไม่ได้แบบว่าหวานมันเหมือนเวลาที่เราใช้นมข้นหวานค่ะ แต่ถือว่าก็ผ่านนะคะ คือเป็นกาแฟเข้มที่ดื่มแบบเบาๆสบายๆ อืม แล้วความหวานเนี่ยว่ากำลังโอเคเลยนะคะ ไม่หวานเจี๊ยบเกินไป แล้วก็ไม่ได้หวานน้อยไป ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าถามว่าแบบคือหวานมันมันสู้ที่เราใช้เป็นสูตรแบบนมผสมไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยเป็นร้านที่ไม่ได้อยากจะใช้นมผสม ไม่ได้อยากจะใช้นมข้นหวาน ก็มาแชร์ให้แล้วค่ะ หืม คืนนี้อร่อยอยู่แล้ว Americano เย็นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือหวานไปธรรมดาเนี่ยทานไม่หวานเลย แต่ว่าเนี่ยว่าก็คือสำหรับคนที่แบบชอบหวานก็กำลังดีอะค่ะ ไม่ได้หวานจัดนะคะ แต่ความหวานจริงๆคือเพิ่มรสได้นะคะ แล้วก็คือเพิ่มรสน้ำเชื่อมเอาเท่านั้นเองค่ะ อันนี้มาเป็นเมนูคาปูเย็น คาปูเย็นจริงๆต้องมีความแบบว่าคนเนาะ อ่ะคน แต่เราเสิร์ฟให้ดูสวยๆก่อน คาปูเย็นเนี่ยว่า คืออารมณ์เหมือนเวลาที่เราทำคาปูเย็นของที่เราใช้นมผสมอะค่ะ เขาจะเป็นเมนูที่เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อม อืม อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ยว่าจริงๆแล้วอะค่ะ พอเรามาใช้เป็นสูตรอย่างเงี้ย มันแค่ความหวานมันเบาลงเท่านั้นเอง นอกนั้นก็โอเคนะคะเนี่ย อันนี้ latte นะคะ คนเหมือนกัน ขอคนก่อน อยากได้เป็นรสชาติกาแฟที่แบบว่า เราจะได้รู้ว่าเราได้รสชาติของกาแฟเป็นยังไง latte หืม อุ๊ย latte อร่อยอะ คืออร่อยสำหรับคนที่ชอบกาแฟนุ่มๆนะ อันนี้คือมันอารมณ์เหมือนกินนมกาแฟที่แบบว่าเข้มๆหน่อย อืม อร่อยอร่อย latte อร่อยนะเนี่ย เป็นแบบเหมือนนมกาแฟ แต่เป็นนมกาแฟเข้มๆ มอคค่าค่ะ อุ๊ย จะบอกว่ามอคค่านี่ชนะเลิศ คือมอคค่าเขาจะมีความแบบความกาแฟ ความโกโก้ คือแล้วก็หวานด้วยนะ คือแต่มันน้อยเท่านั้นเอง ก็เรียกว่าเป็นเมนูที่แบบว่าเราเสิร์ฟสำหรับบางทีสายสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยอยากทานนมข้นหวาน ไม่ค่อยอยากทานนมข้นจืด นมผสมอะไรพวกเนี้ย ก็ลองทำเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นแค่เมนู กาแฟนมแล้วก็น้ำเชื่อม เพราะว่ามี เพราะว่าบางทีอะค่ะ คือร้านเราอะขายเป็นแบบนมผสม ใส่นมข้นหวานข้นจืด แต่ว่าจะมีลูกค้าที่มาขอว่าแบบขอแบบเอาไม่ใส่นมข้นหวาน ไม่ใส่นมข้นจืด บางคนไปไม่เป็นเลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันได้เมนูที่อร่อยๆตามนี้เลยค่ะ วันนี้เน่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับท่านที่ขอเข้ามานะคะ ว่าอยากจะได้เมนูที่เวลาลูกค้าขอเราไม่ใช้นมข้นหวานข้นจืดอะค่ะ ก็แบบนี้เลยค่ะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอนนะคะ ถ้ายังไงแล้วดูแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะคะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติม อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่ามีคำถามอะไรเข้ามาก็คอมเมนต์กันเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเน่ก็คือจะหาคำตอบหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงานค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆขึ้นมาอีกนะคะสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ